ก่าใคร
ใหม่ของเราจ้ะ
เอ้ย
คาร์บอนคาร์บอนคาร์บอนฝั่งนี้ตัวเก่า
อุ้ย <laughs> ชน
นะปีสิบสองเกียร์ธรรมดา
จ้ะ ครับผม
สีขาวชุดแต่งพอประมาณเอาอะไรเนี่ยไม่ใช่คนเก่าเออ
อ่ะ แต่มีท่อนะ
เพราะนี่ท่อเนี่ย
ท่อซิงด้วย
เอาเลย
เออ
ท่อท่อนี่ท่ออินเตอร์นะครับภายในเดิมๆครับ
อ่ะ
ชุดแต่งไม่มีอะไรมากมีล้อแล้วก็ยกสูงธรรมดา
จ้ะ
ส่วนคันนี้เป็นยังไง
คันนี้ชุดแต่งฮัมเมอร์นะคะ ดูข้างหน้าหล่อเหลาแบบนี้เลย
อืม
ตาไฟก็สวยๆ
โอ้โห
เท่ๆ นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโช้คความพิเศษ เป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะ
อืม
รอไหม
เอาดิเดี๋ยว
เอาดิ
อันนี้ปียี่สิบ
จ้ะ
อันนี้ปีสิบสอง
ค่ะ
ต่างกันแปดแปด แปด
แปดพันกับหกพัน
แปดแปดปี
ราคาด้วย
เอาเลยราคาต่างกันสองพันครับผมนะ
หกสี่กับแปดสี่เออหก
อันนี้สัก หมื่น หมื่นสี่หมื่นห้า
อ่ะ
ซื้อคนเดียว
จ้ะ
อันนี้สักสองหมื่น
ครับผม
นะครับซื้อคนเดียวนะครับใครซื้อไม่ได้ก็หาคนซื้อใหม่
ถูกต้อง
นะครับแบ็คลิสบูโรไม่ต้องโทรมาไม่รับ
ถูกต้อง ซื้อไม่ได้
ซื้อได้ครับหาอะไรนะ
หาคนซื้อแทน
เออนะครับมีทางเดียวครับ
จ้ะ
นะฮะเราก็ทางออกไปแค่นี้
ครับผม
นะครับแล้วก็ต่างจังหวัดต้องมาไหมครับผม
ไม่ต้องมา
บริการทำสัญญาให้ถึง
ที่
สองร้อยสี่ถึง
บ้าน
จัดให้ระเบิด
จวด
ปวด